สายสวน หน้าตาเป็นยังไง วันนี้ไปดูกันครับ สวัสดีครับ Dr.KimPetch นะครับ วันนี้เอาอุปกรณ์จริงๆจากห้องสวนหัวใจมาให้ดู สิ่งที่เขาเรียกว่าสวนหัวใจเนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับ ก็อุปกรณ์เราเอามาให้ดูเลย คืออันนี้ อันนี้เนี่ยเรียกว่าสายสวนหัวใจนะครับ มันจะก็จะนิ่มๆแบบนี้ นิ่มมาก แล้วก็ขนาดค่อนข้างเล็ก ขนาดประมาณเท่าไหร่ ขนาดประมาณไส้ปากกาครับ ผมเอามาเทียบให้ดู เท่ากันเลย เห็นไหมครับ โดยคุณหมอเขาก็จะเปิดเส้นที่ข้อมือหรือขาหนีบ แล้วก็สอดสายสวนกับเส้นทางเดินของเลือดปกติ ปกติเลือดวิ่งจากต้นทางก็คือเส้นเลือดใหญ่ไปที่ปลายมือ สายสวนเนี่ยก็จะสวนทางขึ้นไป คล้องผ่านเส้นเลือดขึ้นไปตามทางปกติ แล้วก็ไปเกี่ยวเส้นเลือดบริเวณตรงกลางอย่างนี้ แต่อันนี้อุปกรณ์ของจริงจะอยู่ในเส้นเลือดของคนไข้นะครับ หลังจากนั้นคุณหมอก็จะคลุม คุม การขยับของสายสวนเนี่ยผ่านทางตรงนี้ คุณหมอเขาก็จับแล้วก็คุม แล้วก็ฉีดสีที่เส้นเลือดหัวใจ เส้นเลือดหัวใจมีสามเส้นนะครับ เราก็จะฉีดใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีก็เสร็จแล้ว การเตรียมตัวเนี่ยก็คนไข้อดงดน้ำงดอาหารจริงๆประมาณ สอง ชั่วโมงถึง สี่ ชั่วโมงจริงๆก็เพียงพอแล้ว การทำก็พยาบาลเขาก็จะทายาฆ่าเชื้อบริเวณข้อมือหรือขาหนีบนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องดมยาสลบใช้แค่ยาชาแก้ปวดเฉพาะที่ฉีดยาชาไป แล้วก็พอเปิดเส้นได้เนี่ยก็คุณหมอก็จะใส่สายสวนอันนี้เข้าไปเพื่อให้การวินิจฉัยว่ามีหลอดเลือดหัวใจตีบตันหรือเปล่า ระหว่างทำเนี่ยคนไข้ก็จะรู้ตัวตลอด สามารถแจ้งคุณหมอได้ถ้ามีอาการผิดปกติ เจ็บตรงไหนหรืออะไรเงี้ยบอกได้หมดนะครับ คุณหมอก็จะได้ปรับยาได้ถูก ฉะนั้นเนี่ยคนไข้ก็จะเห็นแล้วก็ได้ยินทุกอย่างที่คุณหมอชี้แจงระหว่างทำตอนนั้นเลย อันตรายแค่ไหน โดยส่วนใหญ่การฉีดสีเนี่ย ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้มีการรักษาการทำบอลลูนหรือว่าการขยายหลอดเลือดเนี่ยการฉีดสีเพียงอย่างเดียวอันตรายน้อยมาก อันตรายเกิดได้น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีเลือดซึมหรือฟกช้ำดำเขียวตรงบริเวณจุดเจาะเส้นไม่ว่าจะเป็นข้อมือหรือขาหนีบนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็สามารถกดหยุดเลือดได้ไม่ได้ยากอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่อยากให้ทุกคนกลัวจนเกินไป บางคนได้ยินคำว่าต้องเข้ารับการสวนหัวใจแล้วจะกังวลกลัวกลัวจะมีอันตราย งั้นอยากให้ทราบว่าการสวนหัวใจไม่น่ากลัวเลยนะครับ ถ้าอยู่ในมือของคนที่มีความรู้ความชำนาญในการทำ โอกาสที่จะเกิดอันตรายน้อยมาก หลายๆท่านถามมาว่ามันต้องเวลาสวนหัวใจมันต้องฉีดสีใช่ไหม สี สีที่ใช้มีอันตรายต่อไตหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าขั้นตอนการวินิจฉัยหรือการฉีดสีเนี่ยใช้สีปริมาณน้อยมาก ในคนที่การทำงานของไตอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ โอกาสน้อยมากที่สีจะไปทำให้ไตเสื่อมสภาพลงเฉียบพลัน หรือไตวายเฉียบพลันโอกาสน้อยมาก ส่วนคนไข้ที่มีภาวะการทำงานของไตต่ำกว่าปกติอยู่เดิมเนี่ยคุณหมอเขาก็จะมีมีวิธีป้องกัน แล้วก็ลดความเสี่ยงให้กับคนไข้ ไม่ว่าจะเป็นการให้น้ำเกลือ ให้ยาหรือการเปลี่ยนสารทึบรังสี เปลี่ยนสีชนิดต่างๆ เพื่อให้เป็นพิษต่อไตให้น้อยที่สุด ฉะนั้นเราก็ตัวผมเองก็ไม่อยากให้ความกลัวของคนไข้หลาย ๆ ท่านนะครับ กลัวการสวนหัวใจเนี่ยมาทำให้คนไข้เสียโอกาสในการได้รับการวินิจฉัยที่อย่างทันท่วงทีสำหรับคนไข้ที่มีภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบครับ